สบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขึ้นมาแล้วพี่น้อง อันนั้นสิเป็นบ้านโคกสารประเทศไทยเนาะ จังหวัดอำนาจเจริญ แต่ตอนนี้มาอยู่บ้าน
มาถั่วดินได้เด้อมื้อนี้
มาเทดินอันนี้ข่าวบ่นี่
ต้ม อืม
เอามาเบิ่งดู
พอก็ต้มแล้วนะลองดู
นี่พี่น้อง ถั่วดิน
กวาดไปได้ยัง
มันแน่นเลยเนาะมันเต็มเลย
แล้วกวาดไปได้คนเลยเห็นแดด
นี่เท่านี้
นี่แล้วนี่แม่นนะ เป็นบรรยากาศมืดอันนี้มาอัน
โอ้แซ่บแซ่บ ถั่วดินของพี่น้อง บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะเป็นเลย มาแล้วยังเอา
ที่มาสลีพวกอย่างอันแก่เนาะค่ะมันแก่
อันนี้มันจะลีเท่านี้
โอ้โอ้แถวๆนั้นแหละ แก่นะ ถอดไปเศร้าเหรอ
นี่มันสลีพี่น้อง ข้าวโพด
แล้วก็มือแล้ว เอามันเป็นเพราะกันอย่างนี้แล้วมันมีแต่ได้หึ่นเฮ้ย
มันแก่แล้วบ่นี่ จักมันแก่บ่แก่ เฮายังบ่ฮู้เฮา
โอ้ยมันก็เอ็นมันก็ดินมันเป็นหน้าของมันนี่
นี่พี่น้องข้าวโพดเนาะ
พวกนั้น
มาข้าวโพดไปขาย มากัดพอดีงาม เดี๋ยวให้เอ่ยเพิ่น ตัดก่อนมาแล้วจังสิหักเอา
นี่ผักกาดค่ะ อันตัวนี้
คันเอาก็ต้องตัดไปเลย
มันอะไร นี่เราค่อยมาแกะลงเราค่อยหมัดหมัดนะคะใส่น้ำตัวนี้นะ
มันก็สิได้แล้วนะ เบิ่งก่อน
อันนี้อ่อน อ่อน คันนี้ถ้าแล้วข้าวเลยเขาจะมันแก่หมดเดี๋ยวจะมาเลยเอาอันเหรอ
มาแล้วเข้า ว่าง่ายจะ อย่างเคิงก็อาทิตย์เดียวเท่านั้นเนาะ เกี่ยวเข้า ยังนะ ยังเข้ายาชิบเฮอ พี่พี่น้องนี่นี่นี่
โอ้โหเออเออ
หมากนี่หมากใหญ่ ใช่ปะ โอ้พอดีพอดีแซ่บพี่น้อง แก่หลายมันบ่หวาน
เออไปเอาแต่มันสลีเฮาก็เลยได้
ซ้ำนี่พอดีหวาน
มันเท่าเลยแล้วไปเอาเลยเนาะ แล้วเขามาเอาในคนก็ต้องไปเอา มันไม่จะมันห้าวอันนี้เขาก็จะห้าวแล้ว
ตัวห้าวก็จนห้าวเนาะ
เออมันคือคือเรื่องมันที่ลายบ่แล้วมันห้าวบ่
นางเธอมันก็เกิดก่อน ปูเดี๋ยวมันเกิดก่อน
ก็จะปลูกมันสลีไปปานนั้นเด้
เอามาปูนำบ่
เออสลีอันห้าวบ่ปลูก
ปูอยู่ชั่วโมงเลย มองสิตัดออนี้
เออ
อืม ตัดออแล้วก็ปูแซมเลย เอ้ยตัดก่อน เอาเลือกบ่อยากเป็นปานใด ตัดลงลบไปแล้วอีสิหักเอาดอก ปีนี้ น้ำท่วมหลายพี่น้องมันเกิดบ่ค่อยหลายคือปีก่อน
โอ้คุณหอคุณได้
อืม ปีก่อนน่ะหลายเนาะ
อืม
ฮานี่ดอนตัวนี้แต่ว่าเฮามาเอานะกะ
ฮะ
ฮานี่แต่ว่าปีแล้วนี่กะ
อือได้
อยู่เชื่ออยู่ลุ่มบ่
กูจะมายามพ้นนั่นอันนี้นั่น
เออ
มาเอากับนายเขาไม่หมานั่น
อืม
อันนี้ก็ปลูกเหม็นเลยน้ำน้ำท่วมเหม็นนั่นเด้ บางทีมันสลีบางอี้บางอันนี้
เออปีปีก่อนนี่ปูเหม็นบ่
อืม
ปีนี้ไม่ปูบ่
น้ำท่วมยังวะ
เออเฉพาะจึงเห็นแต่ตัวเก่ามาเนาะ
น้ำท่วมแล้วก็มาปลูกมันสลีบางนี้บางแล้วอันบางเดินอัน
แล้ว ปีนี้มีได้เลยบ่เหม็นอยู่คลองนี่
เก้า นั่นเด้นะ นั่นแน่พวกมันเลอะพวกหอดไม่ร้อนพวก
เหลือเท่านั้น
นี่ พวกหอดพวกมันอันนั้น
เออปีปีก่อนนะเต็มหมดเลยเท่านี้
เออค่ะแม่นเมื่อที่เมื่อที่นั่นละมาเป็นน้ำท่วมอยู่
น้ำท่วมแล้วมันมีอยู่ที่เนาะ มันมันไม่ค่อยมักน้ำไปเลยเด้ หากระสอบมาใส่ก่อน นี่กระสอบผู้เขาปูกระสอบเวียดนี่แล้วเนาะ นี่ลองนี่ มา ธรรมชาติพี่น้องมันก็สิมากับบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เราบ่ได้ใช้หยังปลูกปะไว้ซื่อๆถึงยามแล้วก็มาเอา บ่แม่นว่า บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเนาะ ปลูกแล้วก็ ถึงเวลาแล้วก็มาเอาเลยอยู่กลางของ กลางดอน กลางเกาะไทยลาว เสียดายอันนี้มันเนาะ เอาไปให้งัว
แล้ว
ซ้ำสิแซ่บมักกินคือหยังนี่มันหวาน
วันนี้ ร้านผลอันนี้หมาขึ้นมาทำให้
อืมคันมีหลายคนคืออยู่
ไม่หลายหมาพอสองนี้
คันมีหลายคนเออแม่นอันนี้ มานำกันหลายคนแล้วก็มีเอาเลย คันแม่นมาแต่เจ้าของเอาแล้วนี่ ตามนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ ใส่หยังเลย ใส่เลย นี่ พอดีงาม มันก็สลับกันไปมาหน่อยมาใหญ่ ได้เลย สองกระสอบพี่น้อง ข้าวโพดสดๆพี่น้องข้าวโพดสดๆนี่ สองกระสอบเก็บแล้วเลย มาก็บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีเนาะ ตามที่เราบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยังจักอย่างมาปลูกไว้ ปลูกไว้ถึงเวลาแล้วก็มาเก็บ
มันยังอ่อนกินมันเลยล่ะ
อืมพอ
กินมาเดียวนะอันว่าคุณว่าพอดีนั่นน่ะ
อันนั้นนะ เออมันยังมีทำเป็นดอกเนาะ เขาต้องให้มันเป็นดอกก่อนเนี่ยมันจึงสิแก่
อันที่ครูเอานั่นแหละว่าไปแกะไอ้ขวดลงตลาดของ
อ่อน
มันเป็นมากแล้วได้
ยายาเสียดาย
ที่เลยให้เอาคนเดียว
อืมมันต้องเป็นดอกก่อนมันจึงสิแก่
นี่ก็ยังไม่ใช่หนึ่งห้า
ปะ
ที่โน้นเหลือที่โน้นมีเอาไว้แต่
มาสิริฮาวนะ
อืม
กระสอบหนึ่งพอบ่
จำมันได้ด้วย
อันเลอะเดี๋ยวนี้นี่
มันยอมมันยอมให้พี่ก้อยนะ
มองพี่เคยนี่
ยาเที่ยวเข้ามีคนสียาตกว่าเลย
สวนยาพี่น้องอันนี้ว่าไง มันเอาบ่ขึ้น สวนยา ใบยา
มันก็มีน้องจะไป ก็เดี๋ยวนี้ทั้งระดอกของแห้งแล้วมีเบิ่งไม่เอาเลยแต่ว่าคันได้มันมีโอ้เสือลำปุสลีมีเป็นหรือว่าก็ของเราออกนะ บอกแต่นะ
อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว
มันยังอ่อนอีกนะเป็นไงนะ
โอ้ แก่ลีโล
แก่แล้ว
พอดีเลยตัวนี้นะ พอดีจังนะพอดีแซ่บ
มันจะมันห้าวแล้วอันนี้พูดค่อยเลิกมันนั่นแหละมีเอา
อืม
นะ <laughs> เดี๋ยวมันอันนั้น
อันนั้นจะมันดอแล้วเนาะ
เดี๋ยวไว้ปูให้ลุ่มฮะ มันห้าวแล้วแบบนี้ก็แต่มันได้พักขนาดดิ้นมาปู
เออเอาละกินข้าวผักอย่างนี้เลย
แม่นเมิดบ่นี่นะ
มันยังไม่ยัง
บ่ดินนี่อันนี้ก็แม่นบ่
อืม
นี่คืออันเชฟแดนไว้อยู่ซะนะ
ฮัลโหล
ทางล่างนะ
ตัวนี้แม่นถูกเลย
เออ ตัวล่างนี่ของเขาบ่ เนี่ยว่าข้าวโพดคืออยู่ทางนั้นจ้ะ
เด็กเด้จะทำมันดูมันมันอยู่ผู้เดียวมัน
อืมอันนี้นะของเขาเจ้าบ่
เด้นั่นน่ะขาลักอะไร
เอออันนี้มันเชฟไปบ่ซะนี่นะ
เสียปูเฮ้ย
ปูละลง
เออ
ละไม่พอ
ก็แล้วว่าทางเขาเจ้าซะดอกนี่ เขตกกหมอนเนาะ โอ้มันก็ เป็นไร่บ่ได้นี่เนาะ ไร่หนึ่งสองไร่บ่ได้นี่ โอ้จนหอกกล้อน
ได้ไปคุณแล้วมันก็
เออหอดไม้โลงผู้บ่
มันพูดมาหอดไม่
ขึ้นโนนผู้แล้วกะก็ไม่ลง
เออ จนจะสอดพังผู้
ต้นพอต้นอันนะ
โหหลังดอน
ต้นอันนะเขาพันหลัดต้นคนหน้าเขา
ผู้พี่น้องหอดไม้ใหญ่ผู้ ประมาณ โอ้หลายไร่เด้อ
โอ้ยคนเลยจะได้ดินดอนแล้วมาซื้อสิหาย
สามสี่ไร่โอ้มันยังจะเถินได้
ไล่ละไล่ละแสนนี่แหละ
ไร่ละแสนโอ้นี่หลายไร่เด้นี่เนาะ
ไล่ปลายแล้วกับมันโย่กับมันทบกันก็ดิ
โอ้
มันยากสิ
มันยาวซื่อๆบ่ความกว้างนี่จักเมตรอันนี้พอ
สิบปลายเมตร
สิบปลายบ่มีฮอดบ่สาว ความกว้างสิบ สิบ กว่าเมตรพี่น้องเอ้ย
อย่างเบิ่งให้โทรศัพท์เลย
แต่ว่าความยาวนี่ เป็นร้อยเมตรอยู่ โอ้ ขึ้นฮอดถึง ข้าวโพดก็มีสองแบบ อันนี้จนว่ามันห้าวหมด
เป็นไงอันเบิ่งเลยเด้ออันไอ้ปูมันสลีไว้อยู่นะ
แถวนี้
อืออ้ออยู่แต่ว่าไอ้ปูอันกันตัดหั่นล่ะ มันคืออัน เก็บไว้
เออนี่เด้นี่นี่ มันกำลังเฮิ่น กำลังเฮิ่นนี่
อืมอืม เออเขา
กำลังกำลัง เดี๋ยวนี่พี่น้องปลูกแซมไว้ตลอด
มันแต่หญ้าหุ้มอยู่นี่
เอาตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยกำลังขึ้น ตัดตัวใหญ่แล้วก็ตัวน้อยขึ้นมา ครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวก็ได้เครื่องสอบพี่น้อง ข้าวโพดหวานนี่ คันใส่เต็มสอบก็สอบปลายเนาะได้สองสอบ ยังมีอีก ทางลุมเกิดพันสิพาไปเอาทางลุมอีก ปีนี้น้ำท่วมหลาย เขาเจ้าจะได้มาปลูกใส่ใหม่หมดเลย ยังเหลือพอแต่ได้กินอยู่กระเทิงแบบนี้ขอบหน่อยหนึงเนาะ แถวกลางมันน้ำท่วมบาง บางคนเขาบ่มีเลย ของเฮานี่มันสูงแน่ มันก็เหลือ เหลือไว้ให้กินแน่เนาะมันอยู่สูง ของเขาเจ้าแล้วมันอยู่ต่ำเนาะ ตายหมดเลยได้มาปลูกใหม่เฮาก็เป็นเบี้ยน้อยๆขึ้น ของเฮาใครแต่มันอยู่ก็ สูงแน่ ยังได้เหลือไว้ให้กินเนาะ ปีนี้น้ำหลายน้ำขึ้นมาท่วมสามสี่เทื่อท่วม คลิปนี้ก็ลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี